สายันสวัสดิ์ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Lies of P กันอีกครั้งไปลุยกันต่อเลย What? ตัวอะไรวะน่ะ ดิวเดียววะ mini boss เหรอ รู้ตัวไหม เข้าข้างหลังได้ไหม โอ้มันเฝ้าโอ้มันรู้ตัวเร็วเว้ย โอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ฟันแบบไม่สนหน้าอีหน้าผมติดอะไรเนี่ย โอ้โหมันฟันสวนกูเร็วมาก โอ้โหเดี๋ยวนะชาร์จตีกับมันไม่ได้ใช้ความฉลาดที่ดีเลย เดี๋ยวนะ เฮ้ยดาบแตกละดาบแตกละดาบแตกแล้วหนุ่ม โอ้ยังทุ่มสุดตัวด้วยดาบแค่นั้นนะ โอ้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  เออ เบาแต่ว่า ก็ได้อยู่นะ โหอย่างนั้นยังกันได้เหรอวะ ปิดสวยๆหน่อยปิดสวยๆหน่อย เพราะดาบแตกแล้วพลังโจมตีดาบมันน้อยแบบน้อยจัดๆเลย อุ้ยทำไมเหมือนห้อง mini boss วะ อุ้ยมีคนอยู่ คนที่ถืออาวุธและอยู่ข้างล่างเก็บตัวอยู่ไม่น่าใช่คนดี ล็อกเป้าไม่ได้ด้วย
Ah, this must be quite an urgent patient to seek out my humble abode.
คืออะไรอะโอนด็อกเตอร์
You are still breathing.
แก ยังหายใจอยู่
I must treat you quickly.
ฮะ
Grant cannot have any more live patients.
ฮะ
Trust me, it's better this way.
เอามาเป็นทาง ที่ดีที่สุด
It's far nobler to die as a human.
ตายอย่างกับมนุษย์ วัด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 ให้กูขยับตัวด้วย
No vital signs. You must be dead. I'll dispose of you properly.
เข้าข้างหลังมันเดินมาสู้กับมนุษย์ต้องเข้าข้างหลังอย่างเดียว เข้าข้างหลังอะเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลังอะ <laughs> เข้าข้างหลัง ไม่ได้ยากไม่ได้ยาก ขอเข้าข้างหลังหน่อยได้ไหมล่ะ เออ ดื้อจังเลยอะเราอะ โอ้ยไม่ดีละ มึงจะปาตลอดเลยใช่ไหมมาปามา เออเข้าข้างหลังหน่อยสิเอออย่าขี้เหนียวอะเราอะ
What was her name? Ah, I don't recall.
เข้าข้างหลังเหมือนเดิมเรื่องอะไรกูจะไปจิ้มมึงรัวๆ เข้าข้างหลังเหมือนเดิม เรื่อยๆฮะเรื่อยๆหมอนกฮูกครับผมเรื่อยๆทั้งวันทั้งวันยังไหว
What was her name? Ah, I don't recall.
เข้าข้างหลังเหมือนเดิมอะ ผมสบายๆวันนี้ทั้งวันยังไหวทั้งวันยังไหวโว้ว ปึ๊บ ตอนแรกตกใจตะกี้นึกว่ามันจะแพรรี่เราอ๋อไม่ใช่นี่หว่า อะไรอะไรทั้งวันยังไหวทั้งวันยังไหว โอ้ยโดน วิ ดาบแตกดาบแตก ก็แตกด้วย
My.
เสียงอะไรวะโอ้ mini boss โอ้ shit รู้แต่มอง ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆค่อยๆนวดมัน โอ้ย โอ้ยให้กูจะกิ้งตลอดเหรอ โอ้ยถ้าจับแล้วเคลี้ยงกูเป็นของเล่นเลย ฮู้ มึงจะจับกูตลอดไม่ได้นะเพื่อน เอ้ยซะหน่อยมาขอนวดซะหน่อยวะ เฮ้ยหัวมึงติดอ่ะ เฮ้ย หัวติดหัวติด finisher ไม่ได้ด้วย เออจบไป โอ้จะกระถางอย่างนี้ห้องบอสอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โหน่าจะห้องบอสแหละ ลุยก็ลุยวะ ตัวอะไรวะนะ เกมนี้นอกจากหุ่นยนต์แล้วยังมีสัตว์ประหลาด นี่อสุรกายเลยเหรอ นี่มึงก็อดซิลล่าปะเนี่ยเฮ้ยแต่เหมือนปูเหมือนกันนะเนี่ย ปูปะเนี่ย สังงั้น เอา มา ขอดูท่าหน่อยนะ จะฆ่ากูไม่ว่ารอบแรกกูขอดูท่าก็พอแล้ว มา อ้าวบันไลน่อง เอาชิต มึงขึ้นเร็วเลยเหรอเพื่อน อุ้ย มองไม่ทัน อ๋อ โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ย ขอใหม่ โอ้โห เปิดด้วยท่านี้เหรอ กูต้องหลบแบบ โว้โว้โว้อย่าพ่นสาร อย่าพ่นสารเขียวพ่อหนุ่ม ค่อยๆ กระดึบเข้ามา กูว่าแล้วไง มึงต้องใช้ไอ้ จะเรียกว่าอะไรวะ มาสิครับ มาสิครับ พร้อมลุย ลุย มา มา พร้อมลุยครับผม พร้อมลุย มาสวยๆ รอบนี้พี่ขอสวยๆ ขอสวยๆหน่อย อุ้ย เกือบกันไม่ทัน ครึ่งหลอดแล้วเพื่อน อะไร หยุดมึงได้ โอ้ ไม่เอานะ มาสิครับผม มาสิครับ กูว่าแล้วมึงต้องใช้ท่านี้ ขอสักหน่อยนะ ท่าแดง ไอ้ท่าแดงมันง้างนานจังวะ โอ้ยพ่อหนุ่มหน้ามนพ่อหนุ่มหน้ามน อ๋อมีเฟส2โอ้โหก็กูจะฟาดฟันเฟส1มึงได้มึงมีเฟส2เยี่ยมจริงๆอ๋อ มึงจะทำอะไรอ่ะ รวมร่างกับหุ่นเหรอ จริงดิมึงรวมร่างกับหุ่นสู้กูเหรอเนี่ย ไอหุ่นนี่น่าคุ้นๆเว้ยไอ้นี่มันหุ่นตำรวจตัวใหญ่ๆบอสตัวที่2ของเกมไม่ใช่เหรอ ตัวนั้นผมก็ตายนานเหมือนกันลืมท่ามันแล้วด้วย อุ้ย เอเลี่ยนชัดๆจริงๆมันก็เอเลี่ยนตั้งแต่ก่อนมันจะรวมร่างกันนะ เหมือนปูเลยเว้ย หน้าตาน่าคบหานะเราเนี่ย เฮ้ยเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเดี๋ยวขอดูท่าได้ไหมอ่ะ ขอเลือดคืนหน่อยนะ เฮ้ยมันเปลี่ยนฝั่งเว้ยอุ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 ้ยโอ้ โอ้ยเร็วไป โอ้โหหนักและแน่นโอ้โหแล้วลืมแถม มันแถม อุ้ย โอ้ไม่เคยเจอท่านี้ มันมีท่าจับด้วยเหรอเนี่ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่เฟส2เน้นประชิดดีกว่า มา หนักและแน่นหนักและแน่น ขอเลือดคืนหน่อยนะ แต่ปูไม่เอาได้ไหม ขอทีนึงขอทีโอ๊ยมาเร็วเว้ย อุ้ย เบรกมาได้ยังไงวะน่ะไม่ได้ตั้งใจ อุ้ยเกือบไม่รู้ท่าอะไรไม่เคยเจอมาก่อน วัดใจวัดใจ ขอวัดใจสักนิดนึง มาครึ่งหลอดแล้วเพื่อนครึ่งหลอดแล้วเพื่อน อุ้ยเร็วไป เติมเลือดเพื่อความชัวร์ดีกว่า อุ้ย อุ้ยกันได้ยังไงวะน่ะ ไม่เอาปู มา มึงเร็วมึงเร็วมาก อุ้ยไม่เอานะเพื่อน อุ้ยโหกูวิ่งหลบเอาก็ได้นี่หว่า วายปูอีกแล้ว โอ้ยค่อยๆต้องค่อยๆนวดเลย มาละจังหวะนี้ล่ะ นั่นละจบสักทีสวยๆสวยๆสวยๆหน่อยเพื่อน นั่นละสวยๆนี่แหละเขาเรียกว่าสวดยอดไปเลยเพื่อน